พี่ทอยแบบว่าขอของเสียวๆทุกอย่าง
ชอบอะไรที่ยาวๆเสียวๆเนี่ยขอให้บอก
ใช่ไหม จริง
จริงขอป้อนป้อนเลย
มากูป้อนฮะ เหมือนให้อาหารสัตว์เลยอะชิโนะ
เราก็เดินทางมาพาน้องมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับณจุดนี้จะกลับแล้วก็ยังถ่ายกันไม่หยุดเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับทุกคน
ไปสวนสยามครับ
อ่าพี่ทอยล้างหน้าทำไมครับ
พี่ท็อปแกง
เก่งอะไร
พี่ท็อปแกงทอยอีกแล้วทุกคนช่วยด้วยชีวิตนี้โดนแต่พี่ทอยพี่ท็อปแกง
ดูสิ ยังใส่กระโปรงอยู่เลย
จริง
ชิโน่นี่มีผลงานอะไรเร็วๆนี้
ผลงานเหรอครับ
ครับ
มีไปแล้วครับ
ชื่อผลงานว่า
<laughs> ซีรีส์ครับ
เรื่อง
Skinship ครับผม
Skinship เนาะเห็นไหม
ทาง LINE ที วี
ใน LINE ที วี เรื่องต่อไปเรื่องอะไรดี
เรื่องต่อไป
ไปจีนเลยเรื่องต่อไป
เรื่องอะไรดี
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่
สวนสยามนะครับ
ลงจอดรถจ้ะเนาะก็ตอนนี้เรากำลังจะไปสวนสยามกันทะเลกรุงเทพวันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
มาลอยกระทง
มาลอยพี่ทอยครับ
เลิกลอยพี่ท็อปก่อนเลย
ลอยอังคารพี่ทอย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสวนสยามมีอะไรบ้างวันนี้ได้ข่าวว่าเขาแต่งธีมผีมาคือทุกคนไม่ได้แต่งเลยยกเว้นพี่ทอยแต่งมาเต็มเลยเนาะ
ครับ
ดูสิ
เลิกกัดครับ
ซอมบี้ <laughs> ขับรถเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากหรือว่าเป็นแก๊ป
ระหว่างขับรถเหนื่อยกับคุยกับผู้ชายหลายคนเหนื่อยอะไรเหนื่อยกว่ากันเลิก ใส่รองเท้าอะไรมาครับ
บาลอง
น้ำท่วมเยอะไหม
ท่วมเยอะมากแล้วดูรองเท้าบอลด้วยค่ะ
สีขาว
แล้วดูนู่นสีดำ
ยังไงดีคิดว่าวันนี้จะถึงสวนสยามหรือเปล่า
ก็นี่ไงทะเลกรุงเทพ
ถึงแล้วนี่ไง สยามทะเลกรุงเทพ
ทะเลกรุงเทพ
จบงานนี้กูไปสปานะครับ
<laughs> ทำไมเราไม่ใส่รองเท้าแตะมากัน บอลรอใครครับ บอลรอใครเอ่ย
รอน้องเออใช่รอเล็ก
โอ้โห อุ้ยลูกพุ่งคนนั้นน่ารักเนาะแกดูสิ เฮ้ยดูดูทอยทอยทอยคนนั้นคนนั้นทอย ไอ้อีเนี่ยหันก่อนเพื่อนเลยอีเนี่ย <laughs> นี่เรื่องเรียก
หมา
อเล็กรอนานไหมครับ กี่นาที
สงสาร กับสามวิ รถติดมากที่ขับรถแบบตรงหลังด้วย
จริงรถติด วันนี้เราจะไปเล่นเครื่องเล่นกันแบบจุกๆนะทุกคนใครจะเล่นก็เล่นเดี๋ยวกูนั่งรอข้างล่าง เออนัดใครไว้หรือเปล่า เปล่า แหมได้ข่าวว่านัดสาวที่สวนสยามเปล่า เอ๊ใช่เปล่า เห็นในแชทอยู่นะเห็นพิมพ์กันคุยกันอยู่นะเห็นพิมพ์คุยกันอยู่นะ ตอนนี้เราก็ถึงในงานแล้วนะคะแบบจะบอกว่าคนเยอะมาก เราจะเล่นเราไม่น่าจะได้เล่นเครื่องเล่นหรอกเพราะว่า
ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้เล่น
ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้เล่นคนเยอะจริงๆแล้วจะบอกนะว่าแถวนี้คือแถวรถไฟฟ้า
ไม่น่าจะเป็นรถไฟ
มาหมุน คนเยอะมาก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คุณทอยหิวเหรอครับ
อีไม่ใช่ให้หิวคนเดียวนะโฟกัสไปข้างหลังด้วย
ไม่ไม่มีใครหิวอ่ะ
กล้าไม่มีใครหิว
แผนกรอของกินนะครับ
หิวมาก
กินอะไรครับพี่โน้
ต้องไปแลก
ยังไม่รู้เลยครับต้องใช้คูปองเหรอ
ได้ของกินแล้ว ไป
หิวมาตั้งนาน
ก็คืออาหารเพิ่งมานะครับแต่จะหมดแล้ว อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
โอเคพูดไปว่าเปิดคลิป
ตลาดน้ำสวนสยามมึงดูคนสิ คุณนึกว่าอยู่ท่าช้าง
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เรามากินข้าวเฉยๆแล้วก็กลับ
ไก่ กูขับรถมาจากลาดพร้าวแล้วมานี่รามอินทรานวมินทร์เพื่อที่จะกินไก่แล้วก็กลับ
กินไก่แล้วก็กลับเนาะ
บ้านเป็นผลิตน้ำมัน
ผลิตน้ำมัน
ผัวเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน
ใช่ปะ
อะไรนะ
ผัวเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันใช่ปะชื่ออะไรชื่ออะไรผัวชื่ออะไร
ใช่ผัวเป็นเจ้าของ เลิก ตัดออก
พลอยบอกชื่อผัวไม่ได้อ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็กินอิ่มกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นกัน เล่นอะไรดี
พี่เขาบอกว่าจะไปเล่นรถไฟเหาะไม่ใช่หรอ
เห็นแถวไหม
ถ้าคลิปนี้กดไลค์ถึงหนึ่งหมื่นไลค์
หนึ่งพันก่อน หนึ่งพันให้มันถึงก่อนเนาะ
เราจะไม่ไปไหน
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเล่นเครื่องเล่นแล้วพอกินอิ่มแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกระชอกมาหรือเปล่าพี่ทอยแบบว่าขอของเสียวๆทุกอย่าง
ชอบอะไรที่ยาวๆเสียวๆเนี่ยขอให้บอก
ใช่ไหม เนี่ยก็เดี๋ยวก็เจอกันแล้วเดี๋ยวเขารออยู่รถไฟละ ไปเจอกัน จริงไหมทำไม ชิโนคิดว่าจะได้เล่นไหมครับวันนี้
เพราะว่าตอนเนี้ย สามทุ่มแล้ว
เราออกมาตั้งแต่กี่โมง
หกโมง ออกมาตั้งแต่ห้าโมง
ถึงนี่ ถึงที่กี่โมง
ถึงนี่
ถึงนี่
เกือบสองทุ่ม
สองทุ่ม
ตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะรู้ยัง
เข้ามาสั่งอาหารอีก
อิ่มแล้วแหละเดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวจะปิดคลิปไว้อีกสักหน่อย
ก็ล่อไป ใช่อิ่มแล้วกลับแล้ว
อยากกินขอปอนปอนเลย
จริง
เลิก
มากูป้อนฮะ เหมือนให้อาหารสัตว์เลยอะชิโนะ ชิโนะเหมือนให้อาหารสัตว์เลยอะ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็เดินทางมาพาน้องมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับณจุดนี้จะกลับแล้วก็ยังถ่ายกันไม่หยุดเลย แกงแล้วหนึ่ง
สวย
จมูกจะทะลุไม่ได้อีก
มองไม่เห็น
ขอไทยด้วยนะครับ
ถอยออกมาหนาว
หนึ่ง
ชายลุงรอ
สองสาม
มองไม่เห็นตาเลยตาขาวอ่ะ
โอ้ยน่ากลัว
นี่นะคะตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างสนุกไหมทอย
สนุกมากเอาดีก็คือแบบมาสวนสยามก็คือมาเหมือนมา
สนุกมาก
สนุกมากมีแรงเหลือเฟือเออพร้อมไปต่อจ้้า
เวียนเทียนอยู่ จริงเน ของเล่นแบบคนไม่ต่อแถวเยอะเลย
ใช่
ก็คือไม่ได้เล่นเครื่องเล่นเลยที่ถ่ายมาก็คือถ่ายความจริง
จริง จริง
คนเยอะมากเทศกาลไม่ได้ลอย
ลอยกระทงได้ลอยไหม
อย่าหาอย่าหา
เนี่ยลอยเนี่ยแทน
หน้าพี่ทอยลอย
โอ้ โอ้
แรงอยู่นะ
ใครเกลียดคลิปนี้นะ
ใครเกลียดคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
หรือ unlike ให้ด้วยนะ
ไอ้นี่เนี่ย
กดกระดิ่ง
โอเคนะครับก็ไปแล้วก็ที่ผ่านมาคือไม่ได้เล่นจริงๆไม่ได้เล่นเลยเนี่ยก็คือจะกลับแล้วเนี่ย ร้อนเหนื่อยมากอันนี้คือรอสามชั่วโมง เป็นไงบ้างความรู้สึก
มารอแฟนเป็นไรอ่ะ
เหนื่อยครับ
สภาพคือแบบทุกคนเตรียมอาบน้ำ จริงๆไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอร้านลอยกระทงแล้วข้างทางเลยได้ลอยแล้วแหละ